วันที่ 11 สิงหาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายสิธิชัย จินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชน ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดกิจกรรมปล่อยกล้วยไม้คืนสู่ป่า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2564 ณ สวนสาธารณะท่าโป่งแดง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่า เพื่อเป็นการสนองพระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ขอให้หาทางช่วยกันรวบรวมและอนุรักษ์กล้วยไม้ไทย ซึ่งนับวันจะหาดูได้ยากและใกล้สูญพันธุ์ไปทุกขณะ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอน เกษตรที่สูง จึงได้ดำเนินการจัดทำฐานการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูกล้วยไม้ท้องถิ่นของจังหวัดแม่ฮ่องสอนขึ้น ในศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริ ขณะเดียวกัน ทางศูนย์ได้มีการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชนในพื้นที่ นำลูกกล้วยไม้ที่ผลิตได้และมีความสมบูรณ์แข็งแรง กลับสู่ป่าแหล่งต้นกำเนิดอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมา โดยในปีนี้การจัดกิจกรรมปล่อยกล้วยไม้สู่ป่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติ เป็นการจัดรูปแบบการทอดผ้าป่ากล้วยไม้ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูอนุรักษ์พันธุกรรมกล้วยไม้ท้องถิ่น และสร้างจิตสำนึกให้รู้คุณค่าและร่วมกันอนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติ ซึ่งมีพิธีถวายผ้าป่ากล้วยไม้ในช่วงเช้าที่ผ่านมา ณ วัดพระธาตุดอยกองมู